สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกวาดฉากและก็ cartoon นะครับหรือว่าวาด cartoon ประกอบฉากนั่นเองนะครับซึ่งได้ทำการอัปโหลดแบบฝึกนะครับในกลุ่มของเราเรียบร้อยนะครับยังไงก็ไปโหลดลงมาเพื่อจะฝึกตามคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ เปิด Illustrator ขึ้นมานะครับจากนั้นก็นำไฟล์ภาพเข้ามาไปที่เมนูไฟล์นะครับแล้วก็ Place จากนั้นเลือกรูปภาพนะครับกด Place นะครับ ทำการล็อกรูปภาพนะครับมาที่ layer นะครับดับเบิลคลิกที่ layer หนึ่งนะครับจากนั้นคลิกไปที่ Template กดโอเคนะครับ ทำการเพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่นะครับคลิกที่ Create New Layer นะครับเราก็จะได้ layer สองขึ้นมานะครับ ใน layer สองนี้นะครับขณะที่วาดหมึกวาดเราจะเป็นสีแดงนะครับถ้าไม่ต้องการได้สีแดงทำยังไงนะครับก็ดับเบิลคลิก layer สองขึ้นมานะครับแล้วก็มาดับเบิลคลิกที่สีตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีได้เลยนะครับว่าเราต้องการวาดด้วยสีอะไรนะครับในขณะที่เราวาดนะครับ ทีนี้จะใช้สีน้ำเงินก็แล้วกันนะครับกดโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับในการตั้งค่า layer นะครับทีนี้ในฝั่งการวาดนะครับเราจะไม่เติมสีนะครับก็คลิกลงไปที่ปุ่มนี้นะครับให้เกิดสัญลักษณ์สีแดงเฉียงๆเงี้ยแปลว่าไม่เติมสีขนาดวาดนะครับ เส้น stroke นะครับก็จะใช้หนึ่ง point นะครับจากนั้น คลิกไปที่ Pen Tool นะครับเครื่องมือปากกานะครับทำการซูมภาพเข้ามาใกล้ๆนะครับเราจะได้วาดง่ายกด Alternate นะครับที่แป้นพิมพ์แช่ไว้ หมุนลูกกลิ้งเมาส์ตรงกลางนะครับเป็นการซูมภาพเข้ามานั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับจะทำการเริ่มวาดใบหน้า cartoon ก่อนนะครับในส่วนใบหน้านะครับแล้วก็มองเป็นเค้าโครงแบบนี้นะครับ จะเริ่มจากตรงนี้นะครับคลิกนะครับ จุดที่สองก็คลิกแช่ไว้แล้วก็ดัดโค้งนะครับให้โค้งไปตามรูปหน้าของ cartoon นะครับ ดัดโค้งนะครับ โค้งไปตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็โค้งมานะครับแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับที่เราคลิกครั้งแรกนะครับเพื่อเป็นการปิดรูปร่างนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยเมาส์ได้เลยนะครับตรงนี้เรียบร้อยสำหรับเค้าโครงใบหน้า cartoon นะครับจากนั้นนะครับ คลิกที่ selection tool หรือกด V หนึ่งครั้งก็ได้ครับเป็นการสิ้นสุดนะครับหรือ Control คลิกที่ว่างนะครับทุกครั้งที่ทำเสร็จนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเราเรียกว่าคีย์ลัดนะครับเวลาจะเริ่มปากกาก็กดตัว P นะครับก็คือจะได้สัญลักษณ์เพนขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องมาคลิกที่ตรงนี้นะครับจะทำให้เราวาดได้เร็วขึ้น ทีนี้จะวาดในส่วนของทรงผมนะครับอ่ะก็จะเริ่มจากจุดนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นก็เริ่มคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดัดโค้งนะครับ แล้วก็โค้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็เป็นมุมก็จะคลิกซ้ำนะครับที่จุด anchor point นะครับ แล้วก็มาคลิกที่จุดนี้นะครับ ดัดโค้งอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับ เพื่อจะหักมุมนะครับ แล้วก็ทำเป็นทรงผมโค้งออกมานะครับ มาถึงตรงนี้ก็ดัดโค้งนะครับ มุมนี้นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ แหลมตรงนี้ก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อหักแขนตรงนี้จะได้เป็นมุมขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งก่อน ดัดมุมให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่าก็มาจุดนี้ได้เลยนะครับ ดัดโค้ง ดัดโค้งมาเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วก็มาที่จุดเริ่มต้นนะครับของทรงผม ดัดโค้งให้เรียบร้อยค่อยปล่อยเมาส์อ่าเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วทรงผมนะครับ เนื่องจากว่าทรงผมเนี่ยนะครับ เราวาดทีหลังนะครับ แต่ใบหน้าวาดก่อน เพราะฉะนั้นใบหน้าก็จะอยู่ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นในขณะที่วาดเราสามารถที่จะสลับ layer นะครับ สลับชั้นลงไปนะครับ โดยการคลิกที่ใบหน้านะครับ แล้วก็คลิกขวา Arrange Send to Back อย่างนี้นะครับ เวลาลงสีมันจะได้เป็นชั้นๆไปจะได้ง่ายนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของใบหูอ่ะ เพื่อความรวดเร็วในการวาดใบหู อาจจะใช้วงกลมเลยก็ได้นะครับ คลิกที่ Ellipse Tool นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เอาวงกลมมาวาดเลย อย่างนี้ก็ได้นะครับ จะได้เร็วขึ้นนะครับ เวลาจะคัดลอกมาฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ กด Alternate แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากวงกลมมาเลยอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ปรับ เล็กน้อยนะครับ ให้มันโค้งไปตามรูปนะครับ อ่ามันโค้งไปตามรูป เหมือนกันนะครับ อันนี้วาดทีหลังก็จะอยู่ข้างบนสุด แล้วก็คลิกขวานะครับ Arrange Send to Back นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ คลิกขวา Arrange Send to Back อย่างนี้นะครับ ต่อไปวาดตาวาดปากนะครับใช้ Pen Tool มานะครับ คลิกที่จุดเริ่มต้นนะครับ คลิกที่จุดกลางดัดโค้งนะครับ แล้วก็ คลิกนะครับ เราก็จะได้ ตาโค้งแบบนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด V หนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนเป็น Selection Tool นะครับ กดปุ่ม Alternate แช่ไว้นะครับ เพื่อจะทำการ Copy มาอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ปล่อยเมาส์นะครับ ปากนะครับ Alternate ตานะครับ แล้วก็ทำการหมุนนะครับหมุนข้างขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับ ถ้าต้องการให้ใหญ่ขึ้นเราก็ดึงอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ เรียบร้อยสำหรับปากนะครับ เดี๋ยวในส่วนของความหนาของเส้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จากนั้นมาที่คอนะครับใช้ Pen Tool นะครับ คลิกจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ก็ดัดโค้งนะครับ ตัวนี้ก็ดัดโค้ง โค้งนะครับ มาตรงนี้ก็ดัดโค้งนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับเรียบร้อยสำหรับคอนะครับ จุดไหนนะครับที่เราต้องการแก้ไขอย่าลืมนะครับ ใช้ลูกศรสีขาวนะครับมาแก้ Direct Selection Tool นะครับอย่างเช่นจุดนี้นะครับ เราคลิกลงไปก่อนนะครับ ให้มันเกิดเป็นจุดดำนะครับ เสร็จแล้วค่อยขยับนะครับ หรือว่าปรับนะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นได้คอเสร็จต่อไปเราไปเอาเสื้อนะครับซูมออกมานิดนึงนะครับ จะทำเสื้อก็ใช้ปากกาเหมือนเดิมนะครับ คลิกไปที่จุดเริ่มต้นตรงนี้ก็ได้นะครับมาตรงนี้แขนเสื้อมาตรงนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกมาตรงนี้หนึ่งครั้งปรับโค้งนิดนึงนะครับแขนจะได้โค้งมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้เพราะว่ามันจะเป็นโค้งขึ้นนะครับแล้วก็มาข้างล่างเลยนะครับ ปรับโค้งไปตามลำตัวนะครับ คลิกที่จุดล่าสุดเพื่อหักแขนฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกฝั่งนี้เลยนะครับ ปรับให้มีความโค้งนะครับ คลิกหักแขนนะครับ มาที่จุดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกที่จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ดัดโค้งนะครับใช้ direct selection tool นะครับ กรณีที่โค้งมันไม่ไปตามที่เราต้องการนะครับเสร็จแล้วเสื้อนะครับ คอก็จะอยู่ข้างหลังใบหน้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็คลิกที่เสื้อนะครับ arrange send to back นะครับ คลิกที่คอนะครับ arrange send to back นะครับ เดี๋ยวตัวไหนอยู่หน้าอยู่หลังตอนลงสีเราจะเห็นนะครับ เดี๋ยวค่อยย้ายลำดับใหม่ก็ได้อ่ะมาที่กางเกงเลยนะครับ มาที่กางเกงนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งทำเป็นกางเกงตรงนี้นะครับ ตรงๆขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะทำโค้งกดชิปกดดัดโค้งไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับกางเกงมาตรงนี้นะครับกางเกงมาตรงนี้นะครับ ดัดโค้ง แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นอ่าสำหรับกางเกงก็คลิกขวา Arrange Send to Back เพราะว่ากางเกงจะอยู่หลังเสื้อนะครับ ต่อไปนะครับรองเท้านะครับ ใช้ Pen Tool เหมือนกันนะครับ คลิกนะครับดัดโค้งนะครับ คลิกดัดโค้งนะครับมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ปิดรูปร่าง คลิกขวา Arrange Send to Back นะครับรองเท้าก็จะอยู่หลังกางเกงนะครับ ทีนี้รองเท้าฝั่งนี้นะครับ เราจะทำการ Copy แล้วก็ Reflect นะครับ โดยการคลิกลงไปที่รูปรองเท้าก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวาขึ้นมา ไปที่ Transform นะครับ แล้วก็เลือก Reflect จากนั้นคลิกที่ Copy นะครับ เราก็จะได้รองเท้าฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ลากมาเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไว้ข้างหลังนะครับ Arrange Send to Back นะครับ เอาไว้หลังกางเกงนะครับ เดี๋ยวในตรงไหนที่นะครับมันไม่ได้สัดส่วนเราก็มาใช้ตรงนี้ครับ Direct Selection Tool นะครับคลิก ย้ายจุด ย้ายจุดให้มันสมดุลกันนิดนึงนะครับ เพราะตอนที่เราร่าง cartoon มานะครับ มันก็ร่างแบบคร่าวๆลวกๆนะครับ ทีนี้ในส่วนของแขนมือนะครับใช้ Pen Tool เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่จุดเริ่มต้นนะครับคลิกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โค้งขึ้นมาเป็นนิ้วนะครับตรงนี้ วาดเป็นนิ้วโป้งนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะวาดเป็นรูปมือนะครับ โค้งมา เสร็จแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นเรียบร้อย มือวาดทีหลังก็คลิกขวานะครับ Arrange Send to Back นะครับ แล้วก็ Copy มาฝั่งนี้เลยนะครับ โดยการ คลิกไปที่รูปวาดของเรา แล้วก็คลิกขวา Transform Reflect อย่างนี้นะครับ Copy นะครับ แล้วก็ย้ายมานะครับ ย้ายแขนมาฝั่งนี้นะครับ คลิกขวา Arrange Send to Back อ่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ การวาดด้วยปากกาของตัว cartoon ทีนี้เราจะเริ่มลงสีนะครับในแต่ละส่วนกันนะครับ เริ่มจากผมก่อนนะครับอ่าก็จะคลิกที่ผม สีดำใบหน้านะครับ ที่ใบหน้า cartoon นะครับ ออกเป็นสีนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา เพื่อปรับสีเนื้อให้จางลงนะครับ เพราะสีเดิมนี้มันจะเข้มมากนะครับ จากนั้นก็ในส่วนของใบหู แล้วก็คอ แขนนะครับ เป็นสีเดียวกันได้เลยกับใบหน้า ก็ใช้ eyedropper นะครับ จิ้มลงไปที่ใบหน้านะครับ ก็จะได้ สีเดียวกันแบบนี้นะครับ มาส่วนของเสื้อนะครับเสื้อจะให้ใส่เสื้อสีอะไรสีแดงจะได้เด่นชัดนะครับ กางเกงนะครับ กางเกงสีอะไรนะครับ สีเข้มๆก็ได้นะครับ รองเท้านะครับ แล้วก็เติมสีลงไปนะครับ สีออก เทาๆดำๆครับ อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ น่าจะพอได้แล้วนะครับในส่วนของ cartoon นะครับ ถ้าอยากให้ดูดีขึ้นตรงนี้ก็นะครับคลิก เพิ่มความหนา ครับของเส้นนะครับ แล้วก็มาที่ stroke นะครับแล้วก็ทำให้ตรงมุมเนี้ยนะครับมันไม่เป็นเหลี่ยมหรือว่ามันตรงก็ให้เป็นโค้งก็คลิกไปที่นะครับ round cap อย่างนี้นะครับอ่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อยาก อยากปรับใบหน้าอีกนิดนึงครับรู้สึกมันโค้งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตรงที่เราปรับแต่ละจุดนะครับเราต้องดูว่าจุดที่เราเลือกต้องเป็นจุดดำนะครับให้มันเป็นจุดมืดนะครับ จุด anchor point นะครับ ทรงผมก็โอเคแล้วนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับ ปรับอีกนิดนึงครับ จะได้ cartoon จะได้หล่อๆนะครับ นิดนึง อ่ะน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราซูมภาพออกมานะครับดับเบิลคลิกที่ Hand Tool นะครับเพื่อจะดูภาพทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลุยในส่วนของฉากนะครับ แต่ก่อนที่จะไปทำฉากนะครับเราก็จะทำการล็อกหรือว่าซ่อน layer รูป cartoon นี้ไว้ก่อนนะครับก็มาที่ layer นะครับใน layer สองก็จะ ทำการล็อกกุญแจนะครับแล้วก็ปิดตาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการเพิ่ม layer ขึ้นมานะครับเป็น layer ที่สามนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับจะเปลี่ยนจากสีเขียว เป็นสีแดงก็แล้วกันนะครับกดโอเคนะครับเราจะวาดฉากใน layer ที่สามเดี๋ยวค่อยสลับ layer กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าใครอยู่หน้าอยู่หลังก็แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับก็จะทำการซูมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะทำการ วาดนะครับ ในส่วนของนะครับต้นไม้ต้นนี้นะครับมีวิธีการวาดอย่างไรนะครับก็จะมาเลือกเครื่องมือนะครับ Polygon Tool นะครับง่ายๆเลย Polygon Tool เสร็จแล้วคลิกหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นมามาระบุนะครับ จากนั้นให้มาระบุไซส์ว่าเราจะเอา กี่เหลี่ยมนะครับในที่นี้ก็คือระบุเป็นเลขสามนะครับกดโอเคนะครับเราก็จะได้สามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ เมื่อได้รูปสามเหลี่ยมแล้วนะครับเราก็มาขยายนะครับ ขยายตามที่เรา ต้องการว่าจะให้ใหญ่ประมาณไหน ในที่นี้จะให้ใหญ่ประมาณนี้แหละนะครับ เมื่อได้รูปแรกแล้วนะครับ ให้ทำการ Copy เป็นภาพที่สองขึ้นมา โดยการกดปุ่ม Alternate แช่ไว้นะครับ Alternate แช่ไว้ แล้วก็ลากรูปนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ กะประมาณนี้แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ แล้วก็ Alternate แช่ไว้นะครับ ทำการลากรูปนี้ขึ้นไปด้านบนนะครับ เป็นการ Copy นะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้รูปสามรูปซ้อนกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในขณะที่วาดเราจะยังไม่ลงสีนะครับ จะได้ไม่งงนะครับทำการเลือกทั้งสามภาพแล้วก็ไม่เติมสีนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อซ้อนกันสามรูปเสร็จนะครับ ให้คลิกที่รูปที่หนึ่งนะครับ วิธีการจัดเรียงสามภาพนี้นะครับ ให้มันตรงกันนะลืมบอกนะครับ ก็คือเลือกทั้งสามภาพนะครับ แล้วก็มากดตรง horizontal align center อย่างนี้นะครับ มันจะขยับเข้ามานะครับ ให้เรียงกันตรงกันนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกที่รูปข้างล่างสุดนะครับ กดเมาส์แช่ไว้ที่จุดขาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปด้านบนอย่างนี้นะครับ ให้ความสูงเท่ากับตัวบนสุดปล่อยเมาส์อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วครับตัวที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่สองนะครับ คลิกลงไปนะครับ จากนั้นก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คลิกที่จุดนี้นะครับ กดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ดันเส้นนะครับ มาตรงถึงเนี้ยนะครับ ทีนี้เราจะปรับนะครับความกว้างนะครับของตรงนี้ทำยังไงนะครับ ให้กดปุ่ม Alternate นะครับ เอ แอล ที ที่แป้นพิมพ์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ ดึงเข้ามานะครับให้ขยับเข้ามาแบบนี้นะครับ เอาสักครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ ตัวบนสุดนะครับ เราก็ทำเหมือนกันครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ กด Alternate แช่ไว้นะครับ เพื่อจะดึงเข้ามานะครับ การกด Alternate แช่ไว้ทำให้เวลาเราดึงภาพเข้ามาเนี่ยนะครับ มันเป็นการปรับทั้งซ้ายขวานะครับเราก็จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละครับก็วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตัวเป็นตัวลำต้นมันนะครับได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการลงสีนะครับ ลงสี โดยการตัวนี้วาดทีหลังก็จะส่งไปข้างหลังนะครับ arrange send to back นะครับ ตัวนี้ก็จะคลิกต้นไม้นะครับ สีของต้นไม้ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวเข้มที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียว รองลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียว ที่สว่างที่สุด สามสีแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกทั้งหมดนะครับไม่เอาเส้นกรอบนะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งต้นนะครับไม่ยากเลยเราก็คลิกคลิกคลิก คลิกทั้งสามภาพคลิกขวากรุ๊ปนะครับทำการกรุ๊ปให้เป็นภาพเดียวกันไปไหนไปด้วยกันนะครับ แล้วก็กด Alternate แช่ไว้นะครับ นำมาตรงนี้นะครับเป็นการ Copy ภาพแล้วก็ย่อนะครับกดชิปแช่ไว้นะครับต้นไม้ต้นเล็กนะครับแล้วก็ย่อลงแบบนี้นะครับ เรียบร้อยสำหรับต้นไม้นะครับ ทีนี้ก้อนเมฆนะครับก้อนเมฆก็ใช้วงกลมนี่แหละง่ายสุดอาจจะเริ่มจาก Round Rectangle Tool ก่อนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ก้อนเมฆสีขาวนะครับสีขาว จากนั้นเราก็วาดวงกลมนะครับวาดวงกลมลงไปกดชิปแช่ไว้นะครับเพื่อให้มันกลมนะครับ วงเล็กวงใหญ่นะครับ วาดวงกลมอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ selection tool นะครับคลิกนะครับวงกลมทุกวงที่เราวาดนะครับเพื่อจะกรุ๊ปเป็นภาพเดียวกันนะครับ ไปที่เมนู Windows นะครับแล้วก็เลือก Pathfinder นะครับทำการเมิดภาพนะครับให้เป็นภาพเดียวกันนะครับโดยการคลิกที่คำสั่งนี้นะครับ เรียบร้อยจากนั้นมาที่ Object นะครับแล้วก็ Expand Appearance เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ก้อนเมฆมาแล้วหนึ่งก้อนนะครับ ก้อนนี้ก็ Alternate แช่ไว้ลากออกมาเลยนะครับ เป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วก็ย่อลงนะครับคนละขนาดอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของต้นไม้แล้วก็ลำต้นในส่วนของต้นไม้นะครับลำต้นนะครับเราก็ใช้สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมมาวาดนะครับวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาเป็นลำต้นก่อนนะครับ สี ดำนะครับสีดำก็ได้นะครับ จากนั้นในส่วนของกิ่งไม้สองกิ่งนี้เราก็ใช้ Arc Tool นะครับใช้เส้นโค้งนะครับ เวลาวาด Arc Tool มันจะโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้ก่อนนะครับเราก็วาดข้างบนก่อนนะครับจากนั้นก็มาที่ Stroke นะครับ Stroke ขนาด ครับ อ่าเอาสักประมาณสี่ก็พอนะฮะน่าจะสี่ก็พอนะครับจากนั้นก็หมุนนะครับอ่าหมุนขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาต่อกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ กิ่งด้านนี้ก็ Alternate แช่ไว้ลากออกมาหมุนนะครับ หมุนกิ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ใบไม้หรือว่าพุ่มไม้เราก็ใช้วงกลมนะครับ ใช้วงกลม การวาดวงกลมจากจุดศูนย์กลางนะครับทีนี้จะวาดวงใหญ่ก่อนนะครับ Alternate กับ Shift นะครับ Alternate กับ Shift แล้วก็วาดวงกลมขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นวงใหญ่ก่อนนะครับ สี นะครับ สี แล้วก็นะครับ เอาตัวไหนอีกก็ใช้วงกลมวาดตรงนี้อีกเลยก็ได้ ถ้าไม่อยาก Copy นะครับ ก็ Alternate อย่างนี้นะครับ อ่า เป็นคนละสี ส่วนตัวข้างหลัง นะครับ Alternate Shift วาดวงกลมนะครับ ตัวนี้นะครับ ในที่นี้ก็จะไม่ใช้เส้นนะครับ จะไม่ใส่เส้นขอบนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งสามวงนี้เราก็เอาเส้นขอบออกนะครับ เอาเส้นสโตรกออกให้เหลือเฉพาะแบบนี้นะครับ ก้อนเมฆได้แล้วต้นไม้ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพุ่มไม้ที่มีลักษณะวงโค้งนะครับ ก็วาดวงกลมขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ ชิปแช่ไว้วาดวงกลม นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็ใช้ Direct Selection Tool นะครับ คลิกลงไปที่จุดนี้นะครับ เราจะลบตรงนี้ทิ้งนะครับ ตรงไหนที่ไม่ลบหรือตรงไหนที่ไม่ได้คลิกมันจะเป็นสีขาว ตรงไหนที่เราเลือกจะเป็นสี ทึบนะครับ กด delete ที่แป้นพิมพ์ทิ้งแบบนี้นะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ส่งไปไว้ข้างหลังต้นไม้นะครับ คลิกขวา arrange send to back วงใหญ่ก็ copy วงเล็กมาเลยก็ได้นะครับ Alternate แช่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขยายนะครับ ขยายให้เป็นวงใหญ่ โอเคนะครับ น่าจะได้ละนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็ให้สีเข้มขึ้นนะครับ นี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำฉากท้องฟ้า ฉาก ทุ่งหญ้านะครับ เราก็มาที่สี่เหลี่ยมเลยนะครับ คลิกไปที่สี่เหลี่ยมนะครับ วาดเป็นท้องฟ้าขึ้นมานะครับ เป็นท้องฟ้า คลิกขวา Arrange Send to Back นะครับ ท้องฟ้าก็จะเป็นสีฟ้า ให้ฟ้าจางกว่านี้ก็ double click ขึ้นมานะครับ ให้ฟ้าอ่อนลงจะได้สว่างขึ้นนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็น ทุ่งหญ้านะครับ ทุ่งหญ้าอยู่ข้างล่างโอเคนะครับ แล้วก็วาดขึ้นมาแบบนี้นะครับ วาดเป็นคนละชั้นไปเลยนะครับ แล้วก็เติมสีทุ่งหญ้าลงไป คลิกขวา Arrange Send to Back จากนั้นตรงนี้เราก็จะทำเป็นขอบหญ้าสีเข้มๆนะครับ ก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็สีให้มันเข้มขึ้น มืดๆนะครับ อ่าน่าจะได้แล้วนะครับ ในส่วนของทุ่งหญ้าท้องฟ้าก้อนเมฆต้นไม้นะครับ ทีนี้เราก็เปิด layer ขึ้นมานะครับอ่าเปิด layer แล้วก็สลับ layer นะครับ เราก็เอา cartoon นะครับมาอยู่ด้านบนโดยการกดเมาส์แช่ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาสลับตำแหน่งกันแบบนี้นะครับ อ่าตัว cartoon ก็จะมาอยู่ข้างข้างบนละ ฉากตัวนี้ก็อยู่ข้างหลังแล้วนะครับ แค่นี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ฉากนะครับ กด Alternate แช่ไว้ ซูมเข้าซูมออกดูซิ Window View นะครับ มาที่ View แล้วก็ Fit in Window อ่าเราก็จะเห็น นะครับฉากและก็ cartoon ของเรานะครับ ประกอบ cartoon ประกอบฉากทำให้งานของเราน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงก็ไปลองฝึกใช้เครื่องมือนะครับ ง่ายๆในการสร้างงานแบบนี้นะครับ ตกแต่งสีให้น่าสนใจเราก็สามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ